อัจฉริยะสมองเพชร ตอนที่ 22 ต้นตอของโรคร้าย แม้ว่าหลิวหยาง จะเคยได้รับคำชี้แนะจากจางเฉียน แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าอาจารย์ผู้นี้มีความสามารถ และ ที่เขาได้รับชัยชนะในการประลองครั้งก่อน อาจเพราะความโชคดีล้วนๆ เนื่องจากการประลองครั้งก่อน เพียงการแลกเปลี่ยนคำชี้แนะเกี่ยวกับ การออกหมัด จึงไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าอาจารย์จางมีความสามารถดังนั้น หลิวหยาง ยังคงเคลือบแคลงในตัวอาจารย์ผู้นี้อยู่ คารวะอาจารย์ หลิวหยางก้าวเข้ามาในห้องพร้อมคารวะจางเฉียน แต่น้ำเสียงของเขา ฟังก็รู้ว่าไม่ค่อยจะให้เกียรติอีกฝ่ายสักเท่าไหร่ ข้าเคยเห็นกระบวนท่าที่คุณใช้มาก่อน จางเฉียนพูดขึ้นราวกับไม่ได้สังเกตเห็นกิริยาท่าทางของหลิวหยาง อายุเพียงเท่านี้แต่กลับสามารถใช้เพลงหมัดบุปผาล่องลอยได้อย่างยอดเยี่ยม เพลงหมัดมังกรทมิฬที่ฝึกอยู่ก็บรรลุถึงขั้นเชี่ยวชาญแล้ว ความสามารถของคุณไม่เลวจริงๆ อะไรนะอาจารย์ นี่คุณรู้ได้อย่างไรว่าข้าฝึกวิชาหมัดมังกรทมิฬ เมื่อได้ยินคำพูดของจางเฉียน หลิวหยางก็ตกใจอย่างมากจนเกือบจะเป็นลม แท้จริงแล้วความสามารถของหลิวหยาง อยู่ในขั้นที่ต่ำเกินเกณฑ์ไปสักเล็กน้อย ตาม หลักแล้ว เขาควรที่จะฝึกกำลังภายในเป็นหลัก แต่ถ้าจะเริ่มฝึกวิชาก็ควรเลือกวิชาขั้นพื้นฐาน อย่างเช่น เพลงหมัดบุปผาล่องลอยไปก่อน ไม่ใช่เพลงหมัดมังกรทมิฬ เพราะเพลงหมัดมังกรทมิฬเป็นวิชาระดับสูง อำนาจการทำลายล้างมีมากกว่า เพลงหมัดบุปผาล่องลอย เท่าตัวนัก เพื่อเพิ่มความสามารถของตนเอง หลิวหยางได้แอบฝึกวิชานี้โดยที่ไม่มีใครรู้ นับตั้งแต่ที่เขาบรรลุการฝึกวิชาเพลงหมัดมังกรทมิฬขั้นมือใหม่ เขาก็ยังไม่เคยแสดงกระบวนท่านี้ให้ใครดู และก็แสดงให้จางเฉียนดูในครั้งก่อน ก็เป็นเพียงเพลงหมัดบุปผาล่องลอยเท่านั้น แต่จางเฉียนกลับพูดออกมา ถูกต้องว่าเขากำลังแอบฝึก เพลงหมัดมังกรทมิฬอยู่ มิหนำซ้ำยังรู้อีกว่าเขาบรรลุถึงขั้นเชี่ยวชาญแล้ว จางเฉียนรู้ได้อย่างไรกัน กระบวนท่าเพลงหมัดบุปผาล่องลอยของคุณมีเงาของ หมัดมังกรทมิฬแฝงอยู่ในส่วนลึก ไม่มีทางที่จางเฉียนจะเล่าเรื่อง ของหอสมุดเทียบฟ้าที่อยู่ในหัวของเขา จึงเลือกที่จะโกหกแทน อาจารย์สามารถมองออกด้วยเหรอ หลิวหยางไม่อยากจะเชื่อ วิชาหมัดทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อก่อนเขาก็เคยแสดงกระบวนท่าเพลงหมัดบุปผาล่องลอยให้อาจารย์เฉาฉงดู แต่อาจารย์เฉาฉงกลับมองไม่เห็นเงาใดๆที่แอบแฝงอยู่ในนั้น ตรงกันข้าม อาจารย์ที่มีความสามารถน้อยที่สุดในโรงเรียน กลับมองเห็นแต่ในครั้งแรกที่เขาออกหมัด มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน ในใจของหลิวหยางเต็มไปด้วยความสงสัย และเสียงของอาจารย์จางก็ดังขึ้น แม้ว่าวิชาหมัดมังกรทมิฬที่คุณฝึกอยู่ จะอยู่ในขั้นเชี่ยวชาญแล้ว อานุภาพร้ายแรง แต่ทุกครั้งที่ฝึกวิชานี้ คุณก็จะรู้สึกเจ็บบริเวณช่วงล่างของลำตัวและจุดท้ายทอย ก็จะรู้สึกคันใช่หรือไม่ นี่คุณ หลิวหยางผงะถอยไปหลายก้าว เหมือนเห็นผี ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่เพราะว่าอีกฝ่ายพูดผิด แต่เป็นเพราะพูดถูกเสียจนน่าขนลุก จางเฉียนทำเหมือนกับว่ากำลังยืนมองเขาฝึกวิชาหมัดมังกรทมิฬกับตา คุณรู้ได้อย่างไร เป็นใครก็คงอดไม่ได้ที่จะถาม ใบหน้าหลิวหยางขณะนี้ซีดอย่างเห็นได้ชัด ง่ายมาก ก็เพราะว่าคุณฝึกวิชาหมัดมังกรทมิฬผิดวิธียังไงล่ะ หากฝืนฝึกเช่นนี้ต่อไป ข้ารับประกันได้เลยว่าไม่เกิน3 ปีกล้ามเนื้อส่วนแขนของคุณทั้งหมดจะกลายเป็นเนื้อตาย ไม่ว่าเซียนที่ไหนก็ช่วยคุณไม่ได้ อันที่จริงไม่ต้องถึง3 ปีหรอก ทุกวันนี้ช่วงที่คุณหลับตา คุณจะรู้สึกว่าลำตัวแข็งเป็นหิน และเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆ จางเฉียนกล่าว ข้าหลิวหยางเกิดอาการตัวสั่นอย่างรุนแรง เขามีอาการดังว่าจริงๆ ที่ผ่านมาเขานึกว่าเป็นอาการที่เกิดจากการคล่ำเคร่งฝึกฝนจนเกินพอดี ไม่ได้คิดเอะใจเลยว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากการออกกระบวนท่าที่ผิดพลาด สำหรับวิชาหมัดมังกรทมิฬ ร่างกายผู้ฝึกจะมีพลังปราณมังกร เป็นเคล็ดวิชาที่มุ่งเน้นไปที่อำนาจการทำลายล้าง ถ้าคุณเป็นนักรบขั้น4ผีกู่แล้วก็ปราณของคุณคงจะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานปราณมังกรได้ ดังนั้นวิชานี้จึงไม่สามารถทำร้ายคุณ ทว่าตอนนี้คุณเป็นเพียงนักรบขั้นหนึ่ง จีซี เรียกว่ายังอ่อนแอเกินไป ถ้ายังดื้อรั้นฝึกวิชานี้ต่อร่างกายของคุณจะรับไม่ไหว พอนานเข้าสุขภาพก็จะพัง นี่คือสาเหตุที่หมัดซ้ายของคุณมีอานุภาพมากกว่าหมัดขวา ทั้งๆที่คุณไม่ใช่คนที่ถนัดซ้าย นั่นเพราะว่าแขนของคุณได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากการฝึกวิชาหมัดมังกรทมิฬ หากคุณยังไม่หยุดฝึกวิชานี้ คุณจะต้องกลายเป็นคนพิการอย่างแน่นอน จางเฉียนกล่าว อาจารย์ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถอะ ในตอนนี้หัวเข่าของหลิวหยางอ่อนเยือก เขานั่งคุกเข่าลงกับพื้น ความโอหังที่เคยแสดงต่อจางเฉียนหายไปในทันที หลิวหยางเข้าใจแล้วว่าอาจารย์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเป็นยอดฝีมือ เรียกว่าระดับปรมาจารย์เลยก็ยังได้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่จางเฉียนพูดตรงกับสภาพความเป็นจริงของหลิวหยางทุกประการ หาก ไม่พูดออกมาหลิวหยางเองคงไม่ได้สังเกตเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเอง แต่พอได้ยินก็ถึงกับตะลึงไปเลย เพราะทุกอย่างที่กล่าวมา นั้นถูกต้องไปทั้งหมด มียอดฝีมือระดับนี้ ยืนอยู่ตรงหน้า เขายังจะมีสิทธิ์อะไรมาหยิ่งยโสอีก น่าตลกที่ก่อนหน้านี้หลิวหยางรู้สึกว่าการคารวะจางเฉียนเป็นอาจารย์จะทำให้เขาเสียเกียรติ ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่ได้ย้ายมาเป็นศิษย์ของจางเฉียน ก่อนที่จะคารวะเฉาฉงเป็นอาจารย์ เขาเคยพบกับอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายคนในโรงเรียนแห่งนี้ เขาเคยแสดงกระบวนท่าของตัวเองให้เหล่าอาจารย์เหล่านั้นชม แต่ก็ไม่มีอาจารย์คนไหนสามารถมองเห็นเงาวิชาของ หมัดทมิฬของเขา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามีอาจารย์คนไหนมองเห็นอาการบาดเจ็บตรงแขนขวาของเขา หยุดการฝึกวิชาหมัดมังกรทมิฬไว้ชั่วคราวเสียก่อน และจงตั้งหน้าตั้งตาฝึกพลังปราณให้แข็งแกร่ง สำหรับอาการบาดเจ็บของคุณที่เป็นอยู่ ข้าจะหาทางช่วยรักษาให้ จางเฉียนกล่าวต่อ เอาล่ะ ไปเรียกเจ้าหยาเข้ามาได้ ครับ หลิวหยางตอบ รับทันทีโดยไม่อิดเอื้อน เขาเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเดินออกมาสังเกตเห็นว่าเจิ้งหยาง เจ้าหยา และหยวนเทากำลังจ้องมองมาที่ตนพลางเอ่ยถาม นายลาออกจากห้องเรียนนี้แล้วใช่ไหม หยวนเทาจึงถามเป็นคนแรก ลาออกเหรอ ทำไมต้องลาออกด้วยล่ะ หลิวหยางโบกมือตอบ ไม่รู้สึกอับอายแม้แต่น้อยที่ตนพลิกคำพูดที่กล่าวก่อน จะเข้าห้องไปพบกับจางเฉียน การเป็นอาจารย์หนึ่งวันก็เท่ากับเป็นบิดาตลอดชาติ ข้าคือหลิวหยาง พวกนายเห็นข้าเป็นตัวอะไรไปแล้ว เห็นว่าข้าเป็นคนมั่วๆซั่วๆอย่างนั้นเหรอ ไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกนายกำลังคิดอะไรอยู่ วันๆคิดแต่จะลาออก ไม่ลงไม่เรียนหนังสือ ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยหรือไง เจิงหยางเจ้าหยาและหยวนเทาถึงกับพูดอะไรไม่ออก ไร้ยางอาย ไร้ยางอายสิ้นดี เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าจะลาออก ชั่วพริบตาเดียวกลับเปลี่ยนคำพูดของตัวเองไปแบบ360องศา หนังหน้าของคนคนนี้หนาจริงๆ ข้าว่าอาจารย์คนนี้จะต้องมีความสามารถอะไรบางอย่างที่สูงส่ง เจ้าหยารำพึงรำพันกับตัวเอง หลังจากที่เห็นปฏิกิริยาที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงของเพื่อนร่วมห้องทั้งสอง ก่อนหน้า และหลังจาก เข้าห้องเล็กๆห้องนั้น จริงๆแล้วนางไม่ได้ใส่ใจคำพูดของลุงเหยา แต่ประเด็นคือจางเฉียนแค่เห็นแวบเดียวก็สามารถบอกถึงโรคในตัวนางได้ ทำให้นางรู้สึกมีความหวังในการรักษาขึ้นมาอีกครั้ง จะให้ทำอย่างไรได้ โรคนี้ของนางไม่สามารถบอกใคร ยิ่งมีคนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าอาย นั่งสิ พอเข้ามาในห้อง ก็เห็นอาจารย์จางนั่งอยู่บนเก้าอี้ อาจารย์คุณเคยบอกว่าสามารถรักษาอาการของข้าได้ เจ้ายาพูดจบใบหน้าของนางก็แดงขึ้น ใช่ จางเฉียน พยักหน้า โรคของคุณรักษาง่ายมาก จริงๆแล้วอาการของเจ้าหยารักษาได้ไม่ยาก ก็นางไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรสักหน่อย อาการที่นางเป็นอยู่นี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงในตัว พลังปราณหญิง ของนางไหลเวียนไปทั่วร่างกาย หากได้รับคำชี้แนะที่ถูกต้อง นางสามารถเรียนรู้เคล็ดวิชาต่างๆและพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็ว แต่น่าเสียดายไม่มีใครในเมืองไปอยู่รับรู้ถึงเรื่องนี้ มิหนำซ้ำยังยัดเยียดให้นางเรียนวิชาด้านหยินอีก วิชาในลักษณะนั้นถ้าให้ศิษย์หญิงทั่วไปฝึกก็เหมาะสมไม่น้อย แต่สำหรับคนที่มีพลังปราณหญิงแข็งแกร่งอยู่แล้ว อย่างเจ้าหยา การให้นางฝึกวิชาทำนองนี้ ก็คือการทำร้ายนางทางอ้อม ปราณหยินในร่างกายยิ่งสะสมในวัยเยาว์อาจจะยังไม่รู้สึกอะไร แต่ถึงวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง รูปลักษณ์ของเพศหญิงแสดงออกมาอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น การฝึกวิชานี้ก็จะเป็นภัย ผู้ฝึกจะต้องได้รับการชี้แนะและรักษาอย่างถูกวิธี ไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์และความต้องการที่รุนแรง ดังนั้นจึงเป็น ประสบปัญหาที่น่าอับอายอย่างที่เป็นอยู่ เช่นนั้นเจ้าหยา พูดอะไรไม่ออกหลังจากที่ได้ยินอาจารย์อธิบาย นาง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านางมีปราณหยินไหลเวียนทั่วร่าง แม้แต่ท่านพ่อของนางเองก็ยังไม่รู้ แต่เรื่องที่นางฝึกวิชาด้านหยินนั้นเป็นเรื่องจริง หรือว่าการฝึกวิชาด้านหยินทำให้นางกลายเป็นแบบนี้ พออธิบายจบจางเฉียนพูดต่อ จริงอยู่ที่วิชาธิดาหยกขาวมีอานุภาพรุนแรง แต่วิชานี้ไม่เหมาะกับคุณหรอก หากคุณต้องการรักษาอาการป่วยที่ว่าให้หายเป็นปลิดทิ้ง คุณต้องเลือกฝึกวิชาอื่น นี่อาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าข้าฝึกวิชาหยกขาว เจ้าหยาถึงกับตกใจ วิชานี้เป็นวิชาที่สืบทอดกันมาของเมืองเจ้าเมืองไปอยู่ นอกจากคนของตระกูลเจ้าไม่มีใคร ร่วงรู้วิชานี้เป็นแน่ แม้แต่พ่อบ้านใหญ่อย่างเหยาฮั่นเองก็ไม่รู้ แต่อาจารย์ที่อยู่ตรงหน้านางก็พูดถึงมันขึ้นมาต่อหน้า แบบหน้าตาเฉย เจ้าหยาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเพิ่งได้ยิน ข้าสามารถมองเห็นโลกในตัวคุณได้ แล้วทำไม จะรู้ว่าคุณฝึกวิชาอะไรมาบ้างไม่ได้ล่ะ เรื่องปกติแท้ๆ อย่างจางเฉียน ปลายหางตามองไปที่เจ้าหยาทำให้ดูเหมือนว่าเขาเป็นปรมาจารย์ที่ทรงภูมิ แค่เลือกฝึกวิชาอื่นแทนก็สามารถรักษาอาการของข้าได้แล้ว งั้นเหรอ งั้นข้าควรจะฝึกวิชาอะไรดีล่ะ เจ้าหยาถามขึ้นทันที ตอนนี้นางไม่สามารถปกปิดความรู้สึกตื่นตระหนกของตัวเองได้ คุณควรจะเลือกฝึกวิชาที่มี สามารถประยุกต์ใช้กับร่างกายของคุณได้ ในตอนนี้ ห้ามเลือกวิชาที่สะสมปราณหยิน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ข้าจะไปหอสมุด เพื่อหาเคล็ดวิชาที่เหมาะสมกับคุณ จางเฉียนตอบ ขอบพระคุณอาจารย์มาก เจ้าหยาพยักหน้าทันที แม้วันนี้จะไม่ได้รับคำอธิบาย วิธีการรักษา แต่ก็ทำให้เจ้าหยา รู้ถึงต้นตอของปัญหา ภายในใจรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก จางเฉียนโบกมือชวนไปเรียกเจิ้งหยางเข้ามาด้วย ในขณะที่จางเฉียนกำลังให้คำชี้แนะแก่ลูกศิษย์ ชายชราร่างสูงคนหนึ่งกำลังเดินมาที่ห้องเรียนของเขาพร้อมกับชายชราอีกคน ผู้เฒ่าหลิว ที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ชายชราร่างสูง ถามชายชราที่เดินอยู่ข้างๆ เรียนคุณชาย เป็นเรื่องจริงครับ นายหญิงน้อยยอมรับจางเฉียนเป็นอาจารย์จริงๆ ชายชราพยักหน้า หากจางเฉียนอยู่ที่นี่จะต้องจำได้แน่ว่าชายชราคนนี้เป็นคนที่ช่วยหวังยิงให้ลาออกจากการเป็นศิษย์ของจางเฉียน ส่วนชายชรา เรียกว่าคุณชายนั้นคือพี่ชายแท้ๆของหวังยิง อัจฉริยะประจำโรงเรียนหงเทียนศิษย์เอกของผู้อาวุโสระดับสูง โรงเรียนนามว่า หวังเทา